สวัสดีครับผมหมอท็อปนะครับต้องบอกเลยครับว่าคลิปในวันนี้ครับพรีเมียมมากๆครับเพราะคลิปในวันนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งในเนื้อหาของ Ketogenic VIP Club นะครับที่ผมดูแลอยู่นะครับมีเพื่อนๆหลายร้อยคนนะครับอยู่ใน VIP Club นี้ครับ และต้องบอกเลยครับว่าเนื้อหาในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆหลายร้อยคนใน Ketogenic VIP Club นำไปปรับใช้กับชีวิตของเขาครับทำให้ชีวิตของเขานั้นยอดเยี่ยมมากยิ่งขึ้นนะครับมีหุ่นที่ดีขึ้นมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นครับโอเคครับถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยครับ
สำหรับเรื่องของความผอมการลดน้ำหนักนะฮะมันก็เป็นเรื่องที่คลาสสิกอะก็คือทุกคนพยายามอยากจะผอมอยากจะหุ่นดีอะไรเงี้ยก็ไปตามหาสูตรสำเร็จมากมายนะฮะทางลัดเอ่ยยาพิสดารเอ่ยแล้วก็ส่วนใหญ่ก็มักจะ fail หมายความว่า ทำไปได้สักพักก็หมดแรงทำไปได้สักพักก็ท้อถอยทำไปสักพักไม่สำเร็จหรือผอมไปแล้วกลับมาอ้วนอีกคราวนี้มาดูครับมันก็จะเป็นเทคนิคหนึ่งที่ผมจะแนะนำซึ่งเป็นเทคนิคที่ง่ายๆครับต้องบอกงี้ฮะว่าสิ่งเล็กๆหรือว่านิสัยเล็กๆน้อยๆที่เราทำทุกๆวันเนี่ย มักจะกลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะครับนิสัยดีๆเล็กๆน้อยๆถ้าเราทำต่อเนื่องทำไปยาวนานทำแบบไม่ได้รู้สึกอะไรเราจะทำได้ตลอดชีวิตและมันจะเปลี่ยนแปลงตัวท่านไปวันละนิดวันละนิดวันละนิดนะครับถ้าเกิดใครเคยอ่านบทความนะครับก็จะพบว่ามีบทความหนึ่งครับบอกว่าถ้าเราพัฒนาตัวเองวันละ 1% พอครบ365 วันเราจะเป็นคนที่ดีขึ้นถึง 37 เท่าจากเดิมแปลว่าถ้าเกิดเราสามารถที่จะควบคุมน้ำหนักหรือว่ามีนิสัยเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการคุมน้ำหนักดีขึ้นวันละ 1% ท่านจะคุมน้ำหนักได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างคาดไม่ถึงครับมาดูครับว่าอันแรกที่ผมแนะนำเมื่อท่านตื่นตอนเช้าคืออะไรครับข้อแรกเลยครับนั่นคือตื่นให้ตรงเวลาทุกวัน อ้าว มันก็ปกติไม่ใช่เหรอผมบอกให้มันมีความลับอยู่ครับท่านเคยได้ยินคำนี้ไหมครับว่า circadian rhythm หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของวงรอบในชีวิตของเรานี่ครับเขาเรียกว่า circadian rhythm นะครับก็คือ ตอนกลางวันเราตื่นตอนกลางคืนเรานอนแบบนี้ร่างกายเราจะหลั่งฮอร์โมนออกมาตรงเวลาเสมอนะครับถ้าท่านตื่นนอนตรงเวลาเข้านอนตรงเวลาร่างกายจะรู้ว่าฮอร์โมนที่เหมาะสมที่ควรจะหลั่งออกมา เวลาไหนฮอร์โมนอะไรบ้างล่ะที่จะหลั่งออกมาฮอร์โมนหิวฮอร์โมนอิ่มฮอร์โมนเครียดนะครับแล้วก็อีกเพียบเลยถ้าเกิดฮอร์โมนหิวฮอร์โมนอิ่มฮอร์โมนเครียดหลั่งมาไม่ตรงเวลาหลั่งน้อยไปหลั่งมากไปแบบนี้ทำให้ท่านอ้วนได้ง่ายๆนะครับและถ้าจะดีสุดๆนะครับถ้าท่านตื่นตอนเช้าทุกวันในเวลาเดิมได้โดยไม่ใช้นาฬิกาปลุกเลยท่านจะตื่นอย่างสดใส ท่านจะตื่นอย่างไม่เครียดไม่ต้องมีเสียงนาฬิกาปลุกมาทำให้เรามีความเครียดตอนเช้าแปลว่าสเตรสหรือความเครียดของเราจะต่ำเมื่อความเครียดต่ำนะครับก็จะทำให้ระบบเผาผลาญเราดีจะทำให้เราลดน้ำหนักได้ง่ายขึ้นควบคุมน้ำหนักได้ขึ้นและมีวันที่สดใสไปทั้งวันนะครับโอเคครับมาดูเทคนิคข้อที่2กันบ้างครับนั่นคือ ดื่มน้ำเปล่าทันทีหลังตื่นนอนนะครับดื่มเลยตื่นมาปุ๊บหยิบน้ำเปล่านะครับแล้วดื่มทันทีผมจะมีน้ำเปล่าวางไว้ที่หัวนอนนะครับเป็นขวดประมาณสัก600 ซีซีนะซื้อตามร้านสะดวกซื้อก็ขวดละสัก 7-8 บาทนะครับสดใหม่เลยซื้อมาวางไว้ที่หัวนอนเลยนะฮะหรือว่าใครน้ำกรองน้ำอะไรก็ได้ไม่ต้องพิสดารนะครับก็เป็นน้ำเปล่านะครับผมเนี่ยจะตื่นมาปุ๊บดื่มเลยครึ่งขวดนะครับก็ประมาณสัก 200-300 ซีซีนะครับซึ่งการที่เราดื่มน้ำหลังจากตื่นนอนเลยเนี่ยมีประโยชน์หลายอย่างข้อแรกเลยทดแทนน้ำที่เราขาดไปตอนกลางคืนเรานอน8ชั่วโมงใช่ไหมไม่มีน้ำเลยนะร่างกายเราจะไม่สดชื่นร่างกายเราจะมีภาวะที่เรียก dehydration ระบบเผาผลาญจะไม่ดีนะครับเราดื่มน้ำเข้าไปเลยการดื่มน้ำจะมีประโยชน์คือกระตุ้นระบบเผาผลาญทำให้ร่างกายของเราเนี่ยต้องเขาเรียกว่าทำการเผาผลาญมากขึ้นนะครับยิ่งโดยเฉพาะถ้าท่านดื่มน้ำเย็นเข้าไปร่างกายเราจะเริ่มปรับตัวอุ่นขึ้นร้อนขึ้นทำให้ระบบเผาผลาญเราดีขึ้นเป็นการกระตุ้นให้ตอนเช้าของเราเนี่ยเขาเรียกว่ามีพลังนะครับทำให้การลดน้ำหนักการคุมอาหารทุกอย่างเนี่ยดีไปหมดแล้วก็ไม่หงุดหงิดด้วยและดื่มน้ำเนี่ยนะตื่นมาดื่มเลยยังไม่ต้องแปรงฟันนะครับมีการวิจัยเลยบอกว่าแบคทีเรียในช่องปากเนี่ยนะฮะกินกับน้ำเข้าไปลงไปในช่องท้องเนี่ยเป็นแบคทีเรียชนิดดีด้วยจะช่วยทำให้ระบบย่อยดีขึ้นนะครับดื่มน้ำเสร็จค่อยไปแปรงฟันก็ได้ไม่ต้องแบบไปแปรงฟันก่อนโอ้ต้องแปรงฟันก่อนแล้วค่อยดื่มน้ำดื่มน้ำไปเลยแล้วเดี๋ยวค่อยเดินไปแปรงฟันนะครับมาต่อกันที่เทคนิคข้อที่3ครับเมื่อท่านตื่นนอนตอนเช้าแล้วผมแนะนำให้ทำสิ่งนี้ครับเมื่อท่านตื่นตรงเวลาแล้วเมื่อท่านดื่มน้ำเปล่าทันทีแล้วล้างหน้าแปรงฟันเรียบร้อยแล้วเดินลงมาข้างล่างครับ ชงกาแฟร้อนหรือชาเขียวร้อนชาดำร้อนชาอูหลงอะไรก็ได้นะครับที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของเนี่ยกลุ่มกาแฟร้อนชาร้อนเนี่ยโอเคแต่ไม่ผสมนมไม่ผสมน้ำตาลนะครับกินได้ 1-2 แก้วนะฮะกาแฟก็ 1-2 ช็อตนะครับพวกนี้ครับจะมีคาเฟอีนกาแฟชามีคาเฟอีน <laughs> ชาเขียวเนี่ยก็จะมีกลุ่มพวกสารที่ชื่อว่าคาเทชินนะครับกลุ่มพวกนี้จะเร่งระบบเผาผลาญของเรานะครับระบบเผาผลาญของเราจะดีขึ้นตั้งแต่เช้าเลยนะครับและพวกคาเฟอีนก็จะกระตุ้นให้เราตื่นตัวนะครับมีแรงในการออกกำลังกายในการทำอะไรต่อเนื่องซึ่งจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นมากๆเลยนะครับ และการดื่มพวกนี้เนี่ยถ้าให้ดีไม่ควรผสมนมไม่ควรผสมน้ำตาลไม่ควรผสมอะไรเลยนะครับเอาแบบเพียวๆ0กิโลแคลอรี่ กาแฟดำแรกๆอาจจะแปลกนะฮะแต่พอทานไปเรื่อยๆท่านจะแทบจะเลิกทานกาแฟใส่นมกาแฟใส่น้ำตาลเลยเพราะท่านจะได้รับรสชาติที่แท้จริงของกาแฟรวมทั้งกับเรื่องของชาเขียวเอ่ยชาอูหลงเอ่ยเราจะได้สัมผัสกลิ่นของธรรมชาติของเขาจริงๆนะครับเป็นเช้าที่สดใสรวมทั้งเร่งระบบเผาผลาญได้อย่างดีเยี่ยมครับมาต่อกันที่ข้อที่4ครับที่แนะนำให้ทำเลยคือหลังจากที่ท่านดื่มกาแฟดื่มชาเขียวร้อนแล้วแนะนำให้เริ่มออกกำลังกายตอนท้องว่างๆครับให้ออกกำลังกายตอนท้องว่างๆเนี่ยแหละครับในทุกๆเช้านะฮะอย่างผมเนี่ย หลังจากดื่มกาแฟหรือว่าดื่มชาเขียวร้อนแล้วนะฮะก็จะวิ่งจ็อกกิ้งนะครับจะในบริเวณว่านวิ่งซอยเท้าไม่มีที่ก็วิ่งไปวิ่งมาวนไปวนมานะครับหรือว่าเดินไปเดินมาก็ได้ถ้าสูงอายุนิดหนึ่งวิ่งไม่ไหวนะครับขอ30นาทีถึง45นาทีนะครับช่วงนี้จะฟังพอดแคสต์นะฟัง Dr. Top Channel นะฮะได้ความรู้สุขภาพจัดไปนะครับก็วิ่งไปเดินไปวิ่งไปเดินไปนะครับก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยเผาผลาญได้ดีขึ้นทำไมถึงแนะนำให้ออกกำลังกายตอนท้องว่างครับเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านออกกำลังกายตอนท้องว่างเนี่ยนะครับร่างกายเนี่ยจะไปดึงไขมันรอบเอวของท่านนะครับไขมันที่แบบดึงออกมายากๆอ่ะทั้งรอบเอวรอบอกรอบขาพวกนี้เนี่ยเขาจะเอามาใช้นะครับถ้าเราทานอาหารไปปุ๊บเนี่ยเขาจะเอาพลังงานจากอาหารมาใช้ก่อนเขาจะไม่เอาไขมันที่อยู่ที่ตัวเรามาใช้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านทานปุ๊บแล้วออกกำลังกายเขาจะเอาพลังงานจากของที่ทานไปไม่ยอมเอาไขมันเรามาใช้เราก็ไม่ผอมมาทีเดียวเนาะใช่ไหมเพราะนั้นเราอยากจะเผาผลาญไขมันที่มันเกาะอยู่ตามตัวตามร่างกายเราเราก็ต้องออกกำลังกายให้ได้ตอนท้องว่างมันก็จะได้ผลที่ดีกว่านั่นเองนะครับอาจจะมีข้อเสียนิดหน่อยสำหรับคนที่ออกกำลังกายหนักคือมันจะแรงน้อยนิดหนึ่งแต่เราสายชิลเนาะเราออกกำลังกายแบบสบายๆยกเวทไม่ต้องหนักมากวิ่งกิ๊บกิ๊บเก๋ๆ 30-45 นาทีนะฮะผมสายชิลนะฮะออกกำลังกายแบบสบายๆเน้นสุขภาพยาวนานนะฮะไม่ใช่สายกล้ามนะครับ <laughs> อันนี้แล้วแต่ชอบนะครับและข้อสุดท้ายครับข้อที่5ครับที่แนะนำเลยและผมทำอยู่เป็นประจำนั่นคือยืดเวลาอาหารเช้าออกไปให้นานที่สุดใช้คำนี้นะฮะยืดเวลาอาหารเช้าไม่ใช่ให้งดอาหารเช้านะครับ ผมส่วนตัวของผมยังแนะนำให้ทานอาหารช่วงเช้าอยู่นะครับจะได้เขาเรียกว่ามีคาร์โบไฮเดรตหรือมีน้ำตาลไปทำให้สมองเรา bright ให้เราสดชื่นการที่เราซีเรียสมากเกินไปกับการลดอาหารหรือว่าการที่พยายามตัดอาหารออกไปเลยเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตเราค่อนข้างเครียดนิดหนึ่งนะครับแต่อันนี้ก็แล้วแต่แต่ละบุคคลผมแนะนำว่าให้ยืดเวลาอาหารเช้าออกไปถ้าดีที่สุดคือยืดออกไปจนรวมกับอาหารเที่ยงนะครับที่เราเรียกว่า brunch นะครับ brunch นี่ก็คืออาหารเช้ารวมกับอาหารเที่ยงเลยทานราวๆสัก 10 โมงถึง 11 โมงก็ได้นะครับแล้วก็ไปทานอาหารเย็นอีกทีเลยนะฮะกลางวันไม่ต้องทานเพราะทานรวมกันแล้วไงก็ไปทานอาหารเย็นอีกทีเลยช่วงประมาณสัก 6 โมงเย็นถึง 1 ทุ่มนะฮะแล้วหลังจากนั้นไม่ทานแล้วแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่า intermittent fasting แบบไม่ได้ตั้งใจคือ งดอาหาร 16 ชั่วโมงทานอาหารแค่ 8 ชั่วโมงใครหิวช่วงบ่ายๆผลไม้โยเกิร์ตถั่ว1กำมือชีวิตท่านจะดีขึ้นอย่างคาดไม่ถึงครับน้ำหนักจะลดลงได้ง่ายดายเบาหวานจะดีขึ้นความดันจะดีขึ้นเรื่องของ IF ผมแนะนำให้ทำจริงๆครับโดยเฉพาะ IF 16/8 ผมทำตลอดชีวิตดีขึ้นมากจริงๆครับและนี่คือ 5 สิ่งที่จะทำให้ท่านผอมสุดๆถ้าท่านทำทุกๆเช้านั่นเองครับ
โอเคครับ ต่อจากนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่เข้าสู่รายละเอียดของ Healthy Ketogenic Master Class นะครับ เป็นคอร์สนะครับเรียนออนไลน์ที่เกี่ยวกับ Healthy Ketogenic คือสุขภาพดีตลอดชีวิตกับ Ketogenic Diet นะครับสำหรับท่านที่ไม่ได้สนใจนะครับ สามารถที่จะ ข้ามไปได้เลยนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับ และท่านสามารถที่จะนะครับนำความรู้นะครับที่ผมสอนในช่วงแรกนั้นนะครับ ไปปรับใช้กับชีวิตของท่าน ไปดูซิว่าจะสามารถทำให้ชีวิตของท่านเปลี่ยนแปลงไปได้แค่ไหน และผมมั่นใจครับว่าชีวิตของท่านจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแน่นอนครับ แต่ถ้าใครอยากที่จะลงลึกจะไปลุยด้วยกันนะครับ อยากจะมีเพื่อนฝูงนะครับ หลายร้อยคนหลายร้อยชีวิตที่ประสบความสำเร็จแล้วนะครับ และก็มีมาเพิ่มเรื่อยๆทุกวันทุกวันนะครับ ก็คือแบบมีสุขภาพดีไปด้วยกันไปตลอดชีวิตเนี่ย มาอยู่ในคลับของเรามาอยู่ใน family ของเราเนี่ย ก็สามารถไปฟังต่อ ตามที่ผมเนี่ยจะเล่าให้ฟังได้เลยครับ แล้วบอกเลยบอกว่าพิเศษมากๆสำหรับวันนี้นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นนะฮะจะเห็นเลยหนังสือเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะ อยู่บนนี้ หนังสือนี่คือหนังสือจำนวนเล็กน้อยครับ ผมใช้คำว่าจำนวนเล็กน้อยที่ผมย่อยมานะครับ ผมแบบกลั่นออกมา เพื่อนำมายื่นให้ท่านแบบง่ายๆนะครับ สรุปมาเป็นบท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 นะครับ ไม่ใช่เอาหนังสือมาแปลให้ท่านฟังนะ เอามาแบบเขาเรียกแก่นๆที่เหมาะกับคนไทยโดยเฉพาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ketogenic diet ที่สำหรับคนที่อายุน้อย และ ketogenic diet สำหรับคนที่อายุมากเกิน 50 ก็มีนะครับ หรือว่าจะเป็นหนังสือ Obesity Code ที่ดังมากๆของ New York Times นะครับ อันดับหนึ่งนะครับ หรือเรื่องการทำ intermittent fasting นะครับ การทำ easy ketogenic everyday คือสามารถทำได้ทุกวันทำได้ตลอดชีวิตนะครับ แล้วก็ ketogenic สำหรับ busy people คือใครที่ยุ่งมากๆก็สามารถทำ ketogenic ได้ ไม่ต้องทำอาหารทานเอง สามารถไปทานข้าวข้างนอกกับเพื่อนได้ มีชีวิตที่ยอดเยี่ยมและไม่จำเป็นที่จะต้องออกกำลังกายหนักครับ แบบโอ้โหโคตรสุดยอดอ่ะพูดเองนี่ยังตื่นเต้นเองเลยนะครับ คราวนี้มาดูฮะ ก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดคอร์สเนี่ยนะครับ ผมอยากจะให้ท่านช่วยลองนึกย้อนกลับไป นึกย้อนกลับไปเลยนะว่านะครับ ท่านได้เสียเงินกับการที่ลองผิดลองถูกลองลดน้ำหนักลองรักษาสุขภาพต่างๆไปมากเท่าไหร่แล้ว แล้วมันได้ผลจริงหรือเปล่า แล้วมันกลับมาอ้วนหรือเปล่า แล้วชีวิตของเราตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับ อยากให้ย้อนกลับไป คราวนี้ครับ ผมจะยกตัวอย่างแค่เล็กน้อยมาให้ดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ที่ท่านอาจจะเสียไปโดยคาดไม่ถึงนะครับ บอกเลยนะครับ อันแรกครับ อาหารเสริมนะครับ ซึ่งชื่อมันก็คืออาหารเสริมนะฮะแต่บางคนทานเป็นอาหารหลักเลยทีเดียวนะครับ ก็ไม่เข้าใจว่าจะทานเพื่ออะไรนะครับ ทานอาหารเสริมเพื่อคุมน้ำหนักเพื่อให้สุขภาพดี ผมว่า
แหมมันก็แปลกๆนะครับเอางี้แล้วกันว่าเดือนหนึ่งเนี่ยเฉลี่ยต้องมี 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทต่อเดือนเนี่ยต้องโดนนะครับสำหรับอาหารเสริมนะครับไม่รวมนู่นนี่นั่นโน่นเสริมนั่นเสริมนี่โอ้ยอีกเพียบนะฮะ3เดือนเท่าไหร่ 4,500 ปีหนึ่งเท่าไหร่ 18,000 ครับ 18,000 บาทต่อปีสำหรับอาหารเสริมของท่านนะครับไม่ใช่อาหารหลักนะครับบางทีเราก็แทบไม่รู้ตัวหรอกครับว่าเราเสียไปกับเรื่องพวกนี้นะครับยังมีอีก ฟิตเนสผมไม่ได้ต่อต้านการออกกำลังกายนะครับเพียงแต่ว่ามันไม่จำเป็นที่ต้องออกต้องที่ฟิตเนสได้ก็โอเคใช่ไหมแล้วมันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบออกแบบรุนแรงเหนื่อยทรมานอีกวันหนึ่งไปทำงานไม่ได้มันไม่จำเป็นไงอยากมีสุขภาพดีหรือว่าอยากที่จะมีน้ำหนักที่ยอดเยี่ยมมันไม่จำเป็นที่จะต้องทำขนาดนั้นเอางี้ฟิตเนสต่อเดือนเนี่ย 1,500 บาทต่อเดือนแถมช่วงนี้ก็ปิดปิดเปิดเปิดเมืองขาดทุนย่อยยับไม่รู้ว่าฟิตเนสจะปิดจะเจ๊งอะไรหรือเปล่าเยอะไปหมดวุ่นวายไปหมดนะครับปีหนึ่ง 18,000 เอาอีกเทรนเนอร์นะครับก็คือถ้าท่านอยากจะแบบโอ้โหซิกแพคแบบแข็งแรงไปแบบเล่นกล้ามผมว่ามีเทรนเนอร์ก็โอเคแต่ถ้าอยากสุขภาพดีหุ่นดีผมว่าไม่ซีเรียสป่ะ <laughs> ไม่ซีเรียสป่ะนะครับก็คือ10,000อ่ะ10 ครั้งประมาณ10,000อ่ะก็ไม่ใช่ถูกๆอ่ะก็เขามีความรู้ความสามารถแต่ก็ต้องจ่ายให้เขาใช่ไหมฮะเอางี้ไม่มีเทรนเนอร์ก็ได้เอาซื้อลู่วิ่งซื้อจักรยานมาไว้ที่บ้านจัดไปนะฮะ home gym 50,000 ครับอย่างต่ำนะครับที่ท่านเสียไปตอนนี้เอาไปตากผ้าหรือเปล่าลองดูดิตากผ้าอยู่หรือเปล่า <laughs> คราวนี้ไปต่อกันครับไปต่อกันที่คอร์สนวดลดไขมันหรือว่าคอร์สสุขภาพหรือคอร์สอะไรก็ตามอ่ะ <laughs> คือที่เดินขายกันทั้งนั้นน่ะโอ้โหพอนวดเสร็จแล้วจะหุ่นดีเข้าเครื่อง blah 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 ก็ไม่ว่านะฮะก็แล้วแต่ชอบอันนี้แต่ประมาณราคานะครับค่าเฉลี่ยนะครับอันนี้เอาแบบไม่ได้หรูหราเลยนะครั้งละ 5,000 บาทนะครับแล้วท่านทำครั้งเดียวอ่ะไม่มีฮะเขาขายเป็นคอร์สเขาไม่ได้ขายเป็นครั้งนะครับเขาขายเป็นคอร์สเพราะนั้นคอร์สหนึ่งต้องโดนสัก 50,000 นะครับยังไม่รวม option ต่างๆนะครับนวดลดไขมันนั่นนวดหน้าไปด้วยไหมคะทำนู่นทำนี่ก็นะครับก็เขาต้องขายนะครับมันก็ราคาประมาณนี้ฮะที่ท่านเสียไปแล้วเป็นไงครับ ก็นั่นแหละครับผม <laughs> นะครับคราวนี้มาดูครับอันนี้ก็ดีนะครับอาหารสุขภาพรายเดือนนะครับอาหารสุขภาพรายเดือนจริงๆแล้วผมว่าก็ไม่เลวนะครับเพียงแต่ว่าท่านลองดูสิครับว่าถ้าท่านไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้ออาหารสุขภาพรายเดือนเพราะว่าท่านมีความรู้ต่างๆที่จะเลือกอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่จะออกไปกินข้างนอกไป hang out กับเพื่อนก็เลือกอาหารได้ถูกต้องนะครับการทำอาหารที่บ้านอย่าง happy ง่ายๆมีเทคนิคต่างๆมันไม่จำเป็นที่จะต้องเสียให้กับอาหารสุขภาพที่มาเป็นเซตเช่น 10,000 บาทต่อเดือนเพื่อลดน้ำหนักนะครับปีหนึ่ง120,000 บาทนะครับ 120,000 บาทคือรายจ่ายต่อปีเกี่ยวกับอาหารสุขภาพนี่คือค่าเฉลี่ยนะครับนี่คือค่าเฉลี่ยยังมีมากกว่านั้นนะครับคอร์ส ketogenic diet นะครับบางร้านนะครับ 20,000 บาทต่อเดือนนะครับก่อนที่จะกินผมว่าเรียนก่อนดีกว่าไหม เรียนก่อนดีกว่าไหมอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องเสียเงินเยอะขนาดนั้นนะครับคือใครมีตังค์เนี่ยผมไม่ได้ห้ามแต่ว่าถ้ามันไม่จำเป็น มันก็อาจจะไม่ได้จำเป็นที่ต้องเสียมากขนาดนั้นเนาะ คราวนี้ยังไม่รวมขนมสุขภาพมากมายขนมสุขภาพผมก็ทานนะฮะแต่ท่านแน่ใจได้ไงว่าที่ท่านซื้อสุขภาพ ที่ท่านซื้อ เขาผสมของที่สุขภาพจริงๆนะครับมีบางอย่างที่อาจจะไม่จริงก็ได้นะและผมบอกเลยครับอันนี้คือปัญหาของคนที่ ทาน ketogenic diet แล้ว fail นะครับหรือว่าลดความอ้วนแล้ว fail เพราะว่าไม่รู้จริงๆว่าไอ้แบบนี้จริงๆแล้วมันไม่ดีต่อสุขภาพ มันไม่ดีต่อสุขภาพนี่คือ key ครับนี่คือ key เอางี้แล้วกันนะครับถ้าท่านหุ่นดีแบบถูกวิธีอ่ะ ชีวิตท่านอ่ะ จะไม่ต้องมาเสียเงินอะไรกับพวกนี้เลยนะครับผมว่าปีหนึ่งเนี่ย เป็นแสนนะครับเป็นแสนนะครับไม่อยากจะพูดถึงเป็นล้านมันมีคนเสียเป็นล้านอ่ะ <laughs> เสียเป็นล้านไม่ได้เลยนะโคตรน่าเศร้าเลยนะครับคราวนี้ถ้าท่านอยากหุ่นดีแบบถูกวิธีเอางี้ดีกว่านะครับ ถ้าท่านหุ่นดีแบบถูกวิธีแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในชีวิตของท่านนะครับสุขภาพดีตลอดชีวิตนะครับมีความมั่นใจนะฮะโอกาสต่างๆเข้ามานะครับแค่โอกาสต่างๆเข้ามาครับสมมุติว่ามี ท่านดูดีอ่ะอะไรมันก็ดีครับท่านหุ่นดีสุขภาพดีอะไรมันก็ดีอ่ะไม่ต้องไปโรงพยาบาลชีวิตไม่ดีอ่ะมีโอกาสเข้ามาไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความรักชีวิตมันเปลี่ยนครับผมบอกเลยโลกในปัจจุบันเนี่ยเขาก็ดูบุคลิกภาพดูลักษณะท่าทางดูว่าท่านสุขภาพดีหรือเปล่าทั้งนั้นแหละครับไม่มีใครเขามาดูจากภายในก่อนหรอกเขาดูจากภายนอกก่อนนะฮะมันเป็นเรื่องปกติแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูภายในแต่เราสุขภาพดีจากภายในนะที่ผมจะสอนเนี่ยต้องบอกเลยนะฮะแล้วบอกเลยไม่ต้องไปเสียเงินอะไรกับที่ไม่จำเป็นอ่ะแล้วท่านก็จะมีเงินเก็บปีหนึ่งเป็นแสนนะครับบอกเลยเป็นแสนเป็นอย่างต่ำนะครับแล้วมีครอบครัวที่ happy ผมบอกเลยครับมันจำเป็นครับสุขภาพดีครอบครัวก็ไม่ลำบากไปด้วย happy นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องไปโรงพยาบาลไม่จำเป็นที่จะต้องขาดงานไม่จำเป็นต้องเสียเงินโอ้โหเยอะแยะไปหมดอ่ะนะครับแล้วก็เรื่องของรูปลักษณ์เรื่องของสุขภาพนะฮะเรื่องของความรักมันมีส่วนเกี่ยวข้องหมดนะครับมันมีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดครับบอกเลย คราวนี้คอร์สนี้เหมาะกับใครอะครับเหมาะกับใครบ้างเหมาะกับท่านหรือเปล่าเยอะแยะมากครับคนที่เหมาะนะครับมีอย่างนี้ฮะคนที่เคยล้มเหลวในการลดน้ำหนักเอ่ยคนที่อยากมีสุขภาพดีตลอดชีวิตเอ่ยนะครับคนที่ไม่ชอบนับแคลอรี่ในการลดน้ำหนักคนที่น้ำหนักนิ่งโยโย่คนที่เริ่มทาน keto diet หรือทานแล้วล้มเหลวแล้วทานมีปัญหานู่นนี่นั่นโน่นนะครับทานแล้วไม่มั่นใจโคตรเหมาะคลาสนี้นะครับคนที่ออกกำลังกายหนักๆไม่ไหวคนน้ำหนัก100กว่าให้ไปวิ่งออกกำลังกายมันจะไปไหวได้ไงฮะแต่ ketogenic ช่วยท่านได้ครับคนที่เสี่ยงเป็นเบาหวานความดันไขมันสูงผมบอกเลยฮะ ketogenic เนี่ยนะฮะอาหารรักษาโรคครับไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันในคอร์สหายมาเยอะแล้วครับกรดไหลย้อนไมเกรนต่างๆนะครับประจำเดือนผิดปกติหายมาเยอะแล้วครับมาลองดูกัน คราวนี้ครับมาลองดูกันว่าราคาคอร์สนี้เท่าไหร่นะครับเอางี้ดีกว่าผมให้ ท่านลองนึกดูว่าไอ้ราคาคอร์สนี้มันควรจะเท่าไหร่มันควรจะเท่าไหร่เพราะว่ามันจะเป็นคอร์สที่เปลี่ยนชีวิตท่านไปตลอดชีวิตอะตลอดชีวิตนะไม่ใช่เรียนแบบ3เดือนแล้วก็อีก3เดือนก็ใช้ไม่ได้ไม่ใช่ครับเรียนวันนี้ใช้ได้ตลอดชีวิตนะครับเปลี่ยนไปตลอดชีวิตนะครับโอกาสหน้าที่การงานความรัก everything everything จริงๆนะครับแล้วบอกเลยว่ามีคนเปลี่ยนไปแล้วหลายร้อยคนและเปลี่ยนเพิ่มทุกๆวันท่านคิดว่าเท่าไหร่ ลองคิดดูนะครับ เท่านี้ครับราคาเต็มคือ 15,900 บาทนี่คือราคาเต็มที่ขายตามปกติเลยที่ปกติผมขายคือ 15,900 บาทนะครับ เรียนได้ตลอดชีวิต เรียนได้ตลอดชีวิตชัดเจนนะครับอันที่2มีขั้นตอนให้ทำตามได้ง่ายมากๆนะครับ แบบ 28 วันนะแบ่งเป็น4ช่วงวันที่1ถึง7วันที่8ถึง14นะครับวันที่15ถึงวันที่21วันที่22ถึงวันที่28มีวิดีโอให้ทำตามแบบสั้นๆนะครับวิดีโอหนึ่ง10ถึง15นาทีนะครับท่านทำตามแค่นี้นะครับยังไม่ต้องเรียนเลยนะจริงๆมีบทเรียนแบบรวมเป็น10ชั่วโมง20ชั่วโมงเลือกเรียนได้เลยนะครับ แค่ทำตามแค่บทเรียนสั้นๆแค่นี้ผมบอกเลยนะครับ5โล10โลสุขภาพดีไม่ยากจนเกินไปนักนะครับบอกเลยง่ายจริงๆแล้วก็มีบทเรียนอัปเดตให้ตลอดนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยเข้ามาในคอร์สแล้วเป็นแบบคอร์สตายๆอ่ะคอร์สแบบ พอแล้วไม่อัปเดตแล้วเรียนกันไปครูเก็บเงินไม่มีนะครับอัปเดตตลอดนะครับหนังสือที่ผมเปิดให้ดูตอนแรกเนี่ยนั่นมันแค่ส่วนนิดเดียวนะครับคอร์สต่างๆที่ผมไปเรียนจากต่างประเทศเอ่ยนะครับหนังสือที่อัปเดตออกมาใหม่เอ่ยนะครับผมจะย่อยจะขยี้จะกลั่นออกมานะครับป้อนให้ท่านแบบสบายๆนุ่มๆเลยทีเดียวนะครับคราวนี้ราคาเต็ม 15,900 บาทนะครับปกติราคานี้ไม่มีลดนะครับราคานี้เลยนะครับใจเด็ดมากนะครับ แต่ถ้าท่านเห็นคลิปนี้นะครับเหลือเพียง 5,900 บาทเป็นไงครับโคตรคุ้มอ่ะผมคิดในใจเลยโคตรของโคตรของโคตรโคตรคุ้มนะครับเอาง่ายๆแค่หนังสือที่ผมโชว์ให้ท่านดูนะครับ100,000นะครับ100,000นะครับที่ซื้อมาที่ผมซื้อมาอ่านพวกหนังสือพวกคอร์สออนไลน์หลักแสนขึ้นไปนะครับและถ้ารวมที่ผมเรียนมาทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ ไม่อยากจะบอก <laughs> แต่ว่าแพงแล้วกันเอาว่าหลักแสนอาจจะเอาไม่อยู่นะครับแต่ผมย่อยมาให้ท่านในราคาเพียง 5,900 บาทเรียนได้ตลอดชีวิตมีขั้นตอนให้ทำตามได้แบบโคตรง่ายและมีบทเรียนใหม่อัปเดตตลอด เป็นไงสุดไหมสุดนะโคตรอะสมัครเลยไหมสมัครเลยไหม แต่ผมนะฮะยังไม่พอฮะยังกังวลผมคิดว่าต้องมีท่านที่แบบยังกังวลแบบเอ้ยแล้ว มันจะทำได้จริงเหรอวะอะไรอย่างนี้คือผมคิดว่า ถ้าท่านฟังมาถึงนาทีนี้ได้นะเพราะมันนานอยู่เหมือนกันนะที่ผมเล่ามาเนี่ย ผมว่าท่านอยากสุขภาพดีตลอดชีวิตแล้วล่ะ ท่านอยากหุ่นดีตลอดชีวิตท่านอยากมีชีวิตที่เปลี่ยนไปท่านอยากมีอนาคตที่ยอดเยี่ยม แต่ท่านอาจจะยังกังวลอยู่ อาจจะยังกังวลอยู่นะครับ เช่นเรียนแล้วทำไม่ได้อะ มันจะปรึกษาใครอ่ะไม่รู้จะถามใครแล้วกังวลว่ามันแบบทานketoไปจะมีผลต่อสุขภาพแบบเฮ้ยทานแล้วสุขภาพแย่ป่ะวะไปอ่านนู่นนี่นั่นมาเยอะแยะ นะฮะเขาเรียกความรู้แตกซ่านฮะคือไปอ่านในอินเทอร์เน็ตไงไอ้นั่นน่าจะใช่ไอ้นี่น่าจะใช่ซุปเปอร์กูรูเต็มไปหมดนะฮะก็ไม่รู้ใครรู้ถูกรู้ผิดนะฮะก็ว่ากันไปนะฮะ แต่เฉพาะคนที่เห็นคลิปนี้เท่านั้นครับบวกโบนัสไปเลยนะครับผมให้คำปรึกษาเองในคอร์สนะครับ เป็นกลุ่มที่ผมให้คำปรึกษาเองมันจะมีกลุ่มที่ผมไม่ได้ให้คำปรึกษาเองด้วยนะก็ไปเรียนแบบนั้นไปเรียนเฉยๆไม่มีผมปรึกษาไม่มีอะไรทั้งสิ้นไปเรียนเสร็จก็ตัวใครตัวมันแต่กลุ่มนี้ผมให้คำปรึกษาเองเฉพาะคนที่เห็นคลิปนี้เท่านั้นนะ และมีไลฟ์สดตอบคำถามเฉพาะกลุ่มนี้เท่านั้นนะเฉพาะกลุ่มนี้เท่านั้นนะไลฟ์สดตอบคำถามนะครับและสามารถฝากคำถามไว้ได้ถ้านะครับไม่ว่างตรงเวลาเขียนไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมตอบให้ขยี้ให้กลั่นให้เคลียร์กันสุดๆแล้วผมเข้าไปตอบคำถามให้ทุกวันนะครับผมเข้าไปตอบคำถามให้ทุกวันท่านพิมพ์ทิ้งเอาไว้ผมเข้าไปตอบด้วยตัวผมเองนะครับตอบด้วยตัวผมเองทุกคำถาม เป็นไงครับฟังแล้วเป็นไงฮะสมัครเลยไหมฮะสมัครเลยไหมฮะผมว่าคุ้มโคตรๆคุ้มจนแบบผมฟังเองยังขนลุกอ่ะแบบเฮ้ยมึงจะคุ้มไปไหนวะเนี่ยเวอร์ไปป่ะโม้ป่ะเนี่ยก็บอกเลยถ้า ท่านเข้าไปเรียนท่านจะรู้เองอะครับว่า มันมีมากกว่านี้ <laughs> มันมีมากกว่านี้ เอางี้แล้วกัน นะฮะ ยังไม่พอสำหรับคนที่เห็นคลิปนี้เลยนะผมเพิ่มให้อีกนะครับผมอยากจะเพิ่มให้อีกให้แบบเขาเรียกว่า ท่านจ่าย1ท่านได้10ไปอย่างผม ท่านจ่ายเพียงแค่1ส่วนท่านได้ประโยชน์ไปเกิน10ส่วนจากผมผมต้องการอย่างนี้มากกว่าแล้วผมบอกเลยว่าผมอยากให้คนที่สมัครมีความตั้งใจนะครับมันไม่ยากจนเกินไปและอยากให้มีสุขภาพดีไปด้วยกันใครไม่ตั้งใจใครเข้ามาเล่นๆไม่ต้องมานะครับไม่ต้องมา คลับเราไม่อยากได้ครับเราอยากได้คนที่อยากมีสุขภาพดีตลอดชีวิตมาเล่นๆไม่ต้องมานะครับไม่ต้องมานะครับคราวนี้ครับอยากให้เพิ่มอีกเพิ่มอะไรนะครับก็คือเพิ่มอีก5บทเป็น5บทพิเศษอัปเดตปีนี้เลยนะครับอัปเดตแบบสดๆร้อนๆนะครับซึ่งก็จริงๆอัปเดตตลอดอยู่แล้วแต่อันนี้มาแบบพิเศษเลยนะครับเป็นเรื่องที่แบบคนที่อยากจะเริ่มทาน ketogenic หรือว่าคนที่แบบค้างคาใจอยู่เนี่ยได้คำตอบแน่นอน 1 เทคนิคการทาน keto แล้วพักแบบเบื่อขี้เกียจทานน่ะสามารถพักได้ไหมแล้วถ้าพักอย่างไรให้กลับมาทานได้พักยังไงให้ยังผอมยังหุ่นดีเหมือนเดิม มีจัดให้นะครับเทคนิคการทาน keto สำหรับผู้สูงอายุมีจัดให้นะครับเทคนิคการลดไขมันด้วย keto diet ใครไขมันสูงมาจัดให้นะครับเทคนิคการทาน keto โดยไม่ต้องทำอาหารเองใครทำอาหารไม่เป็นไม่ต้องกลัวมาเดี๋ยวจัดให้นะครับเลือกร้านอาหารให้เลือกเมนูให้จัดไปนะครับใครทาน plant based ใครเป็นเวแกนนะครับเวแกน X Keto Diet เดี๋ยวจัดให้ครับเป็นไงฮะโอ้โหแถมพิเศษอีก5บทนะฮะปกติตรงนี้ก็เกินราคาที่บอกมาแล้วครับแต่ว่าเอาไปอีกเอาไปอีกนะครับเอาไปอีกเป็นไงสุดแล้วนะครับคุ้มไหมฮะคุ้มไหมฮะถ้าท่านคิดว่าที่ผมพูดมานี้มันน่าจะช่วยให้ชีวิตของท่านเปลี่ยนไปได้ช่วยทำให้นะครับท่านเนี่ยจากวันนี้นะ เพียงแค่28วันนะถ้าท่านย้อนกลับมาท่านไม่ใช่คนเดิมแล้ว ท่านยอดเยี่ยมกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับแล้วถ้าท่านสนใจนะครับท่านสามารถนะครับ สมัครโดยการทักไปที่ Line @drtopstore นะครับ @drtopstore DRTOPSTORE มีแอดด้วยนะครับ หรือกดตรงนี้ครับถ่ายรูปปึ้งนะครับตรง QR code ไปนะครับแล้วมันก็จะลิงก์เข้าไปแล้วพิมพ์ว่าสมัครเรียนครับสมัครเรียนค่ะสมัครเรียน keto สมัครอะไรก็ได้แต่บอกฮะว่าสมัครเรียนนะครับคราวนี้คุณแอดมินนะครับคุณแอดมินเป็นพยาบาลนะครับไม่ใช่แอดมินไก่ๆกากานะครับของผมแอดมินเป็นพยาบาลนะครับสอนเป็นหมอแอดมินเป็นพยาบาลนะครับไม่ใช่เอาใครมาแบบดูแลไม่ใช่นะครับทุกคนต้องเป็น professional นะครับ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าโบนัสที่ผมพูดมาทั้งหมดราคาที่ผมพูดมาทั้งหมดสำหรับคนที่เห็นคลิปนี้เท่านั้นนะครับโดยปกติก็ 15,900 เข้าคลาสธรรมดานะครับไม่มีไลฟ์สดนะครับตอบคำถามไม่ได้ทุกวันนะครับบอกเลยท่านพิเศษสุดๆนะครับสำหรับนะครับนาทีนี้คนเห็นคลิปนี้เท่านั้นและ จำนวนจำกัดนะครับบอกเลยจำนวนจำกัด
ครับถ้าพร้อมแล้วครับเราก็ไปลุยกันได้เลยครับ ไปเป็น Family เดียวกันสุขภาพดีตลอดชีวิตด้วย Ketogenic Diet ครับแล้วพบกันครับบ๊ายบาย